มาถึงช่วงข่าวดีข่าวดีวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงเก้าความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงแต่งตั้งศิษย์อีกเจ็ดสิบสองคนและส่งเขาออกไปล่วงหน้าพระองค์เป็นคู่ๆไปทุกเมืองทุกตำบลที่พระองค์จะเสด็จไป พระองค์ตรัสกับเขาว่า ข้าวที่จะเกี่ยวมีมาก แต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนา ให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด จงไปเถิด เราส่งท่านทั้งหลายไปดุจลูกแกะท่ามกลางสุนัขป่า อย่านำถุงเงินย่ามหรือรองเท้าไปด้วย อย่าเสียเวลาทักทายผู้ใดตามทาง เมื่อท่านเข้าบ้านใดจงกล่าวก่อนว่า สันติสุขจงมีแก่บ้านนี้เถิด ถ้ามีผู้สมควรจะรับสันติสุขอยู่ที่นั่นสันติสุขของท่านจะอยู่กับเขา มิฉะนั้นสันติสุขของท่านจะกลับมาอยู่กับท่านอีก จงพักอาศัยในบ้านนั้น กินและดื่มของที่เขาจะนำมาให้ เพราะว่าคนงานสมควรที่จะได้รับค่าจ้างของตน อย่าเข้าในบ้านนี้ออกบ้านโน้น เมื่อท่านเข้าไปในเมืองใด และเขาต้อนรับท่าน จงกินของที่เขาจะนำมาตั้งให้ จงรักษาผู้เจ็บป่วยในเมืองนั้นและบอกเขาว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้ท่านทั้งหลายแล้ว คุณผู้ฟังครับ ผู้ติดตามพระเยซูเจ้า วันนี้มีมากกว่าสิบสองคน ตอนนี้แล้วคุณผู้ฟังครับพระองค์ก็จัดกลุ่มเจ็ดสิบสองคน เพื่อเตรียมเมืองต่างๆที่พระองค์จะไปเยี่ยมภายหลัง ศิษย์เหล่านี้ คุณผู้ฟังครับไม่มีคุณสมบัติใดเป็นเอกลักษณ์พิเศษ ทำไมผมถึงบอกว่าไม่มีคุณสมบัติใดเป็นเอกลักษณ์พิเศษครับก็เพราะว่าพวกเขา ไม่ได้มีการศึกษาสูงกว่า มีความสามารถมากกว่าหรือมีสถานภาพสูงกว่าสาวกคนอื่นๆของพระเยซูหรือศิษย์คนอื่นๆของพระองค์ สิ่งที่ทำให้พวกเขาพร้อมที่จะทำงานนี้ก็คือ พวกเขาตระหนักถึง ฤทธานุภาพของพระเยซู ที่พวกเขาจะนำข่าวดีไปถึงประชาชนทั้งมวล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญครับ เป็นเรื่องสำคัญที่จะอุทิศทักษะที่เรามีเพื่อ ประกาศข่าวดี แต่เรื่องสำคัญกว่าก็คือ การได้รับพระพรการได้รับพระจิตของพระองค์และ นิมิตที่ชัดเจน จนเป็นสิ่งที่พระองค์ ประสงค์จะให้เราทำในโลกนี้ วันนี้พระเยซูเจ้าทรงส่งสามสิบหกกลุ่มและกลุ่มละสองคนเพื่อเข้าไปให้ถึงจำนวนมาก ไม่ใช่กลุ่มเหล่านี้จะ พยายามทำ โดยเฉพาะงานที่ไม่มีคนช่วยแต่เขาต้องทูลขอพระองค์ ให้ประทานคนงานมาเพิ่ม บางคนเมื่อเขาเข้าใจข่าวดีก็เรียกว่าต้องการเริ่มงานทันที เขาก็เข้าไปติดต่อกับคนที่ยังไม่มีความเชื่อหรือยังไม่มีความรอด แต่เรื่องนี้คุณผู้ฟังครับ มีผู้เสนอแนะอีกแนวทางหนึ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ เริ่มงานโดยการส่งเสริมให้คนอธิษฐานภาวนา และก่อนที่จะอธิษฐานภาวนาเพื่อคนที่ยังไม่มีความเชื่อ ก็ให้อธิษฐานว่าศิษย์คนอื่นๆที่ห่วงใยในเรื่องนี้จะมาร่วมงานกับเรา ออกไปหาคนที่ยังไม่มีความเชื่อ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาทุกท่านไปก่อนรักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ